ถ้าเมธา ถ้าชื่อไตของเขาเขาจะชื่อคำว่าเมธา แต่ก็มาแปลงเป็นเมธาเนาะเมธานันแก้ว ลักษณะของป้อเป็นได้พ่อง
เหรอ
ต่ำกว่าป๊อกกว่า
แม่นน่าจะแม่นเดี๋ยวผมผมมีหูปนะมีมันก็ชื่อคล้ายๆจะนี่
มึงเตอร์เคยถ้าคนปกป้องในคำว่าชื่อเมธานี่จะมีอย่างนะ
คนป๊อกป๊อกนี่แปลว่าคนเตี้ยๆ
เตี้ยๆนี่
ผิวผิวสีนะผิวดำดำค่ำๆเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลองลองดูวะลองดูเหรอ
คนเนี้ยครับผม แม่นก่อน
อันนี้ปอกเหรอ
ครับ เป็นมีหูปหูปเดียวเลย
ก็พ่อแม่แยกทางกัน ที่บ้านที่เครือไว้ค่ะ
จันทบุรีเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ ที่บ้านปัจจุบันที่หนูอยู่นี่แหละค่ะ
อืม
ค่ะ ก็คือ ตรงเนี้ยจะเป็นบ้านแม่ คือพ่อจะมาอยู่กับแม่แต่ทีเนี้ยพอเขาจะเลิกกันก็คือพ่อไม่เลิกค่ะ
อ๋อ
แม่ก็เลยเป็นคนหนีไปก่อน พ่อก็จะอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงเนี้ย
อยู่กับพ่อตาแม่ยายเนี่ยนะ
เอ่อ ไม่ไม่ค่ะ คืออยู่ในสวน คล้ายๆกับว่าไปรับจ้างเขาทำสวน
อ๋อ
แล้วก็ไปอยู่ในสวนเลย ก็จะเหลือแต่หนูกับพ่ออยู่กันสองคน แต่ก็ไปโรงเรียนไปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาเป็นคนไปส่ง แล้วก็ครั้งสุดท้ายเลย เขาเอามาส่งไว้กับยาย ค่ะ แล้วก็พูดคำเดียวนะ ว่าเดี๋ยวพ่อมารับ แค่นั้น ก็จำได้คำเดียว เขาก็บอกยายว่าเดี๋ยวผมมารับ เดี๋ยวผมมารับไปอยู่ด้วย ก็พูดแค่นั้นแล้วก็ไปเลย
ไปเลย
นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความพลัดพรากน้องกระต่าย หลังแม่ตัดสินใจแยกทางกับพ่อเมื่อ สิบแปด ปีก่อนครับ
ตอนนั้นหนูอายุเท่าไหร่ลูก
ประมาณห้าหกขวบอนุบาลสองอะค่ะ
ห้า โอ้อนุบาลสองแล้ว
ใช่ มันมันก็กำลังจำอะตอนนั้น
จะขึ้นปหนึ่งแล้วเนาะหกขวบแล้วได้
ใช่ใช่ค่ะ ประมาณนั้น
ภาพจำพ่อชัดเจนเลยดีทีนี้
ก็ชัดเจน แต่ว่ามันจำหน้าไม่ได้ อ่าใช่
หรอ
มันมันคือเหมือนกับแบบว่าจำจำได้ทุกการกระทำ แต่ว่าจำหน้าไม่ได้
การกระทำที่หนูจำได้คืออะไร
อ่ะ หาข้าว หาน้ำให้กิน อะไรอย่างเงี้ย คือเลี้ยงดูดีมาก เวลาไปโรงเรียน เวลาไปโรงเรียนเนี่ย ตามภาษาเด็กอะ เหรียญจะไม่เอา ก็จะเอาตังค์แบงก์
อืม อืม
ก็คือจะทิ้งเลย ไม่เอา เขาก็จะเป็นคนเดินนะ เขาเดินตอนไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ เขาเดินจากบ้านไปโรงเรียน ประมาณสามกิโล เดินเอาตังค์ไปให้เอาตังค์แบงค์ไปให้ตามใจเรานะ ค่ะแล้วก็ข้อเสียของเขาก็จะกินเหล้าเขาจะกินเหล้าของเขาทุกเย็นแต่เขาไม่เคยทิ้งให้หนูอยู่บ้านนะเขาเอาหนูไปด้วยไปกินที่ไหนก็เอาไปด้วยเอาไปวางไว้ไปทิ้งไว้ซื้อขนมซื้ออะไรให้กินพอจะกลับบ้านก็เอากลับไม่เคยทิ้งไว้ไหน อยู่ด้วยกันเหมือนติดกันตลอด ก็คือจำได้หมดทุกการกระทำแต่จำหน้าไม่ได้
ตอนนั้นตอนนั้นได้นอนกอดคุณพ่อไหม
นอนนอนด้วยกันก็ยังอยู่ด้วยกัน พ่อบอกว่าเดี๋ยวพ่อพากลับบ้านเขาก็พูดอย่างนี้นะ
อืม คำพูดที่หนูจำฝังใจเลยคือ
เดี๋ยวพ่อมารับ
เดี๋ยวพ่อมารับ คำคำเดียวที่ฝังอยู่ในใจและเป็นปมที่รอคอยมาเนิ่นนาน
แล้ววันนั้น เขาไปฝากกับคุณยายปุ๊บ แล้วเขาก็ไม่กลับมาเลย
ไม่กลับมาเลย
แล้ววันนั้นหนูอยู่ยังไงอะ
ตอนนั้นก็ยังถามว่าพ่อเขาจะมารับหนูไหมเนี่ย ยายก็บอกว่าก็เดี๋ยวเขาก็มารับ ก็ถามแบบ เหมือนนอนคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ยายจะเกาหลังแทนพ่อเวลานอนจะชอบเกาหลัง
หรอหนูชอบเกาหลัง
ใช่ก็จะเกาหลังก็ถามพ่อจะมาไหมเนี่ยเขาก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา รอ
รอนานแค่ไหนจน
ก็รอจน ตอนนั้นแม่ได้แฟนใหม่แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ตาก ย้ายไปอยู่ที่ตากกับพ่อใหม่ ไปอยู่แล้วทีนี้ ยายไม่สบายยายกับตาก็คือตาเป็นก่อนแล้วก็ยายเป็นก็คือไล่กันเลยทีนี้แม่เขาก็เลยต้องกลับมาอยู่กลับมาดูแลเขาก็เลยย้ายหนูกลับมา ก็ก็เหมือนกับมีหวังอ่ะเหมือนกับกลับมารอ
รอแล้วรอเล่า แต่ความหวังครั้งนี้ก็ไม่มีทีท่าว่าจะเป็นจริงขึ้นมาได้
คิดโกรธคุณพ่อปะ
ไม่โกรธ แต่อยากอยากรู้เฉยๆที่ที่ที่ทักไปหาพี่เต้ยก็คือแบบ อยากรู้ว่าเขาอยู่ยังไง แค่นั้นแล้วก็อยากรู้ว่าทำไมไม่มารับ แค่นั้น ไม่ได้ต้องการอะไรเลย อยากอยากรู้เฉยๆอยู่ สุขสบายดีไหมหรือเป็นยังไง
หวังที่แม้เลือนราง แต่ก็ยังอยากจะหวัง กับหลักฐานอีกหนึ่งชิ้นที่แม่มีคือรูปถ่ายหนึ่งใบ ความหวังครั้งนี้จะมีปาฏิหาริย์หรือไม่ ต้องลุ้นคำตอบจากพระครูถาวรครับ
คนเนี้ยครับผม ไม่
อันนี้ปอกเหรอ
ครับ เปิดมีหูบหูบเดียวเลย
ลูกเดียว เอ๊ะแต่หน้าหน้าตามันจะอย่างนี้ มันจะบ่มีห้อยแผลเป็นเนี่ย
ได้ยินคำตอบจากพระอาจารย์แล้ว ความหวังครั้งนี้ก็เหมือนจะริบหรี่ลงอีกครั้ง
เพราะเป็นไทยใหญ่
ครับ
แต่เมธานี่หน้าตาจะอย่างนี้แต่มันจะปอกนะ
อืม
มีหูเดียวอะไร
สิบหกปีหน้าตาอาจจะเปลี่ยนไปก่อน
รูปรูปอื่นเนี่ยมีนะเนาะ
<laughs>
อันนี้ถ่ายเมื่อกี่ปี
อันนี้เหมือนน่าจะประมาณ
เดี๋ยวหารูป
หลายปีแล้วนะครับซาวกว่าปีได้แล้วมั้ง
ลอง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 ดูดู สาวกว่าปีแล้วกะ
ครับผม แต่ผมมีเข้านี่เลยกะ หรือว่า
ก็นี่จะมีถ้าถ้าปอกปอกเตี้ยๆนี่จะมี
ปอกปอกเตี้ยๆมีไอ้นั่นแก้วอย่างอีนี้
นันแก้วนี่กะนันแก้วนี่นามสกุล มันต้องได้หา ถ้าบ้านร้านนี่จะมีคำว่านันทแก้ว
อืม
นันแก้ว
เออเป็นไปได้นะ
อาจจะนะครับผม
เต็ม
ไหน
ตัวเล็ก
นี่ผมอาจจะบดแม่นแผลเป็นหรืออาจจะเป็นแสงอีกครับท่าน
ๆอาจจะเป็นแสงก่อนกล้องสมัยก่อน
เป็นแสงกะ อ๋อ
เหมือนฟ้าจะเปิดทางเมื่อพระอาจารย์ลองดูรูปถ่ายชัดๆอีกครั้งครับ
คนบ้านหนองบัว <coughs>
อืม
ใช่แล้ว อยู่คนบ้านหนองบัวเมธานันแก้ว
ไหว้สาจ้า ไหว้สา
เมธานันแก้วคนบ้านหนองบัวน้องมันชื่อไอ้แม่แหนมคนหนึ่ง
ไอ้แมนไอ้แมนเอาไหว้สาจ้าไหว้สา
ใช่ไหม อะไร
ลูปี้
ตื่นเต้น
เอ๊ะคนรู้แล้ว
ขนลุกนะ
อุ้ย แม่นกำแล้วก็แม่นก็
แม่ละ บ้านจะอยู่บ้านหนองบัวคำก่อนที่จะเข้าหัวบ้านหนองหนองบัวคำ
ไม่ได้สาระเลย
เดี๋ยวรอดูว่าเคสที่พระครูเนี่ยให้คำยืนยันว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคนนี้เลยหลังจากเห็นรูปว่าใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจะใช่พ่อของน้องกระต่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
ไหนรูปไหนพี่เมย์
เดี๋ยวเรา ไปหา
นี่
ผู้ใหญ่บ้านต่อ
อ่าหน้าได้อยู่นะคล้ายกันอยู่
เฮ้ยไม่ใช่
รู้พิกัดแล้วก็รีบตรงไปหาคนที่คิดว่าใช่พ่อเมธาทันที พอถึงหน้าบ้านคนแรกที่เจอคือป้าอุ๋ยท่านนี้ครับ ซึ่งเป็นคุณพ่อของคนที่ชื่อเมธา
คุณพ่ออุ้ย
ป้าอุ้ย ป้าอุ้ยป้าอุ้ยสวัสดีครับ
เออ
อ่าผมจากเพจอีจันเนอะบ่ต้องตกใจ
เอ้โทรมาก่อน
<laughs> ครับพอโทรมาแล้วมันก็
พ่อ พ่อเคยฮู้ก็ว่าปีเมธาเนี่ยเคยมีลูก
อืม
มีที่ไหน
อืม จันทบุรีนั่นก็
จันทบุรีอะ
อืม
ลูกเป็นมายิงอ่ะ
ไม่ยิง
เป็นยิงนะ
ที่ว่าไอ้ใต้เออ
แล้วเปิ่นกลับไอ้จ่ายอีกอะ
อ๋ออีใต้ ชื่อว่าอีใต้นะ
อืม เออใต้
เปิ่นเคยมาเล่าให้ฟังกะ
เมื่อเราฟังหลังจากมาก็มาเราฟัง
อ๋อแล้วเปิ่นกลับมาอยู่นี่ตลอดเลยหลังจากมาจากจันทบุรีกับกลับมาอยู่บ้านเฮาเนี่ยกะ
อืม อืม อืม
แล้วแล้วตอนนี้เป็นจะจำได้ก่อน
โอ้โหเฮ้ยจำได้โอ้สิบแปดปีสิบเก้าปี
ป้าอุ๊ยยืนยันเมธาลูกชายของตัวเองเคยมีลูกสาวชื่อกระต่ายอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับ คิดว่าลูกชายของป้าอุ๊ยคนนี้น่าจะใช่พ่อเมธาของน้องกระต่ายแล้วแน่ๆแต่ตอนนี้ต้องรอพบเจ้าตัวเพื่อมายืนยันตัวตนนะครับ และไม่นานเกินรอ
พ่อชื่อเบิร์ดหรือเปล่า ชื่อเบิร์ดหรือเปล่า
เนี่ยใช่ไหม
ใช่
ตอนหนุ่มๆใช่ไหม โอเค
พ่อมีลูกสาวมาตามหา ลูกสาวชื่อ กระต่าย
กระต่ายชื่อธาริกาคำสุข
โอ้ยสาริกาความสุขถูกต้อง
ใช่เลยใช่เลย
ชะตาแกล้งฉันอ่อนล้าเหตุผ่านมาสุดใจฝืนโอ้อดีตช่างขมขื่น อยากย้อนคืนแก้ไขก็ไร้ทาง
ชัดเจนครับ คุณพ่อเมธาก็ไม่เคยลืมลูกคนนี้เช่นกัน ยังคงจำชื่อของลูกได้แม่นยำ สิบแปด ปีที่พลัดพราก ไม่ใช่แค่ลูกเท่านั้นที่รอคอย แต่พ่อก็คิดถึงและอยากพบหน้าเช่นกัน
อยากพบเธอ
ลูกสาวบอกว่าพลัดพรากกับป่อมาประมาณหลายสิบปีแล้วเออประมาณสิบหกสิบหกปี
ใช่ หลายปีมาตั้งปีสี่หก
เนี่ยอย่างเนี่ยอย่างเนี่ยอย่างทิ้งเขามา
เพราะว่ามันยังไงแล้วมันอยู่ไกลเหลือเกินอ่ะไปอยู่ตรงนู้นแล้วก็ยังไง
อยู่ที่ไหนนะที่
ที่โป่งน้ำร้อนจันทบุรี
คิดถึงเขาไหม
ครับ
เขาบอกเขาจำได้เนาะเมื่อก่อนเวลาพ่อไปทำงานหรือไปนั่งสังสรรค์กับเพื่อนก็จะเอาเขาไปด้วยพ่อไม่เคยทิ้งเขาเลยนะใช่ไหมซื้อขนมซื้ออะไรให้กิน
ใช่ ตอนเล็กๆนั่น
ตอนนั้นน้องน้องก็สักกี่ขวบตอนคุณพ่อมาเนี่ยสามสี่ขวบนะ
ตอน หกขวบ
หกขวบอ่า
อยากเจอลูกสาวไหม
อยากเจอ
<laughs>
ถ้ามีโอกาสอยากเจอไหม
ถ้ามีโอกาสอยากเจอโอเค
ครับ
คิดถึงลูกสาวอะ
คิดถึงว่า
อยากบอกอยากกับเปิ้ลก่อน
เมื่อทำมาได้ก็บอกให้มาหา
อยากมามาได้ก็มาหา
นั่นอย่างดี
อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้า แต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล
พ่อเบิร์ตอยู่ไหนครับ พาลูกสาวมาหาจ้า
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า